สวัสดีครับมาพบกับรายการอีหยังว่า EP เจ็ดสิบเจ็ด นะครับกระผม รายการอีหยังว่าเป็นรายการที่เอาข่าวต่างๆทั่วโลกครับทั่วโซเชียลครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react กับข่าวนั้นว่าเฮ้ยข่าวนี้มันเกิดขึ้นอีหยังว่าบนโลกนี้หรือกำลังมีอะไรเกิดขึ้นนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์วันนี้ครับเจอทุกวันจันทร์แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันอีกครั้งนะครับ ไปฮะเพื่อเป็นการเสียเวลาไปดูกันดีกว่า บ่าวสาวสุดอับอายครับภาพอนาจารขึ้นหลากลางจอนะครับคนเข้าใจว่าเป็นเจ้าสาวนะครับช็อกกันทั้งงานแต่งนะครับจัดงานแต่งไปครึ่งทางครับภาพอนาจารขึ้นหลากลางจอยักษ์บริษัท organize ปัดความรับผิดชอบครับพูดประโยคเดียวเจ้าบ่าวเจ้าสาวสุดทนครับตัดสินใจฟ้องนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปดูเรื่องข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรยังไงนะครับไป เรื่องราวนะครับเกิดขึ้นในงานแต่งที่ประเทศจีนนะครับเกิดเหตุไม่คาดฝันครับเมื่อจอใหญ่ฉายภาพอนาจารแทนที่จะฉายวิดีโอ presentation นะครับทำให้เจ้าสาวถูกเข้าใจผิดต่อหน้าแขกหกร้อยคนครับหลังงานจบครับเจ้าบ่าวสาวโกรธจัดฟ้องบริษัท organize ครับแต่บริษัทปฏิเสธความรับผิดชอบอ้างว่าบริษัทอื่นจัดการครับศาลพิพากษาแล้วตัดสินให้บริษัท organize ต้องขอโทษเป็นลายลักษณ์อักษรและชดใช้ความเสียหายทางจิตใจครับเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน หยวนครับหรือประมาณ ห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับและค่าทนายและค่าอื่นอีกครับโอ้โหเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับไป เรื่องราวเนื้อข่าวเต็มๆเรื่องราวนี้ครับหญิงแซ่หลินครับจากประเทศจีนครับพบกับฝันร้ายในช่วงเวลาที่ควรจะมีความสุขที่สุดในชีวิตนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเธอและชายผู้ที่เป็นรักแรกของชีวิตครับก้าวเข้าสู่พิธีวิวาห์นะครับท่ามกลางบรรยากาศอันแสนมีความสุขและอบอุ่นนะครับจอภาพขนาดใหญ่ครับเผยครับเส้นทางรักอันหวานชื่นของทั้งคู่นะครับในขณะที่เธอยืนรอด้วยความเปี่ยมหวังและความสุขด้วยความอยู่บนพรมแดงนะครับ แต่ทันทีเมื่อวิดีโอจบลงนะครับเธอกำลังจะก้าวเข้าสู่พิธีนะครับจู่ๆครับหน้าจอครับกลับแสดงภาพอนาจารขึ้นมาอย่างไม่คาดคิดนะครับทำให้แขกในงานตกตะลึงไปตามๆกันนะครับตามการรายงานของเชียนหวินเชียนเบานะครับหญิงแซ่หลินเผยว่านะครับภาพนั้นครับถูกถ่ายบนเตียงในโรงแรมอย่างชัดเจนนะครับเป็นภาพด้านข้างที่เปลือยช่วงบนนะครับทำให้บรรยากาศในงานระส่ำระสายทันทีครับและทันใดนั้นครับท่ามกลางเสียงซุบซิบนะครับมีคนกระซิบกันว่านั่นเจ้าสาวหรือเปล่า เนื่องจากแขกในงานมากกว่า หกร้อย คนนะครับ มีเพียง หนึ่งถึงสาม คนนะครับ ที่รู้จักเธอจริงๆนะครับ และที่เหลือนะครับกว่า สี่ร้อย คนครับ เป็นพันธมิตรทางธุรกิจของพ่อสามีนะครับ จึงทำให้หลายคนเข้าใจผิดและเชื่อมโยงภาพนั้นกับเธอทันทีนะครับ และเรื่องราวนะครับผ่านไปนานกว่า ยี่สิบ วินาทีครับ เจ้าที่จึงรีบปิดจอภาพและดำเนินพิธีต่อนะครับ แต่เจ้าสาวและสามีไม่มีโอกาสอธิบายให้แขกในงานได้เข้าใจในภาพที่ขึ้นนะครับ และหลังจากจบงานครับ ยิ่งยากที่จะแก้ตัวนะครับ ทั้งสองจึงเดือดมากครับ จึงโกรธและตรงเข้าไปเรียกร้องความรับผิดชอบจากบริษัท organize นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ บริษัท organize ครับ กลับพูดเพียงแค่ไม่กี่คำเพื่อปลอบใจนะครับ ก่อนจะยื่นสัญญาให้ดูนะครับ พร้อมอ้างว่าบริการพิธีกรและระบบเสียงถูกจัดจ้างโดยบริษัทภายนอกครับ หรือเขาเรียกว่า outsource นะครับ หากต้องการร้องเรียนเรียกร้องค่าเสียหายครับ ต้องไปติดต่อกับบริษัทคู่สัญญาเองนะครับ อีกทั้งระบุด้วยว่านะครับ ทั้งสองฝ่ายได้ยุติความร่วมมือกันแล้วนะครับ <laughs> และฝ่ายเจ้าสาวนะครับแซ่หลินนะครับ ถามอย่างไม่พอใจว่า แล้วท่าทีของพวกคุณล่ะ คิดจะขอโทษกันบ้างไหม แต่ทางบริษัท organize ครับ กลับตอบอย่างไร้เยื่อใยว่านะครับ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพวกเรานะครับ พิธีการแต่งงานพิธีการแต่งที่เราจัดการนี้ เราดูแลอย่างสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับ ฮะ และเมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับ ทั้งคู่ที่สุดแสนจะอดทนและอดทนอย่างกลั้นอย่างมากนะครับ จึงตัดสินใจฟ้องบริษัททั้งสองนะครับ ขึ้นบนศาลนะครับ และเรื่องราวนี้ครับศาลเขตหวงผู่นะครับ พิจารณาแล้วพบว่านะครับ ตามสัญญาระบุให้ organize นะครับ เป็นบริษัทที่รับผิดชอบในการฉายภาพบนจอใหญ่นะครับ แต่เนื่องจากบริษัทครับเห็นว่าค่าจ้างต่ำเกินไปนะครับ จึงส่งเจ้าหน้าที่ไปเพียงคนเดียวครับ และขณะเกิดเหตุนะครับ เจ้าหน้าที่คนดังกล่าวครับกำลังติดภารกิจอยู่ด้านนอกนะครับ จึงทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการประสานงานกับบริษัทที่ได้รับช่วงต่อนะครับ และนำไปสู่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ที่เป็นภาพอนาจารถูกเผยแพร่ออกไปคนนับ หกร้อย คนนะครับ และเรื่องราวนี้ครับศาลจึงตัดสินให้บริษัทที่เกี่ยวข้องต้องแสดงคำขอโทษเป็นลายลักษณ์อักษรภายใน สิบ วันหลังคำตัดสินที่มีผลนะครับ และชดใช้ค่าเสียหายทางจิตใจครับ เป็นเงินครับ หนึ่งหมื่นสองพัน หยวนครับ หรือประมาณ ห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ รวมถึงค่าทนายความ แปดพัน หยวน หรือประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผม ร้อนในสู่มะเร็งในช่องปากนะครับ เชื่อเพื่อนรักษาด้วยสมุนไพรลุกลามหายไปครึ่งหน้านะครับหนุ่มป่วยมะเร็งช่องปากนะครับ เชื่อเพื่อนรักษาด้วยสมุนไพรหมดเงินไปเป็นล้านแต่ก็ไม่หายครับ เนื้องอกลุกลามจนหายไปครึ่งหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรยังไงครับป่ะ ชายชาวจีนวัย สามสิบแปด ปีครับ ป่วยเป็นมะเร็งช่องปาก แต่เลือกใช้สมุนไพรตามคำแนะนำของเพื่อนนะครับ แทนที่จะรักษาแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ โดยใช้เงินมากกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านบาท แต่โรคครับกลับลุกลามจนเสียครึ่งหนึ่งของใบหน้าครับ หลังจากรักษาด้วยสมุนไพรเวลานานมากครับ อาการแย่ลงจนต้องกลับไปรับเคมีบำบัดในโรงพยาบาลครับ ผู้ให้ยาสมุนไพรครับไม่มีใบอนุญาตในขณะนี้ถูกสอบสวนนะครับ เจ้าหน้าที่พบว่ายาจำนวนมากในสถานรักษานะครับ และเจ้าตัวก็ยอมรับว่าจะคืนเงินบางส่วนให้กับผู้ป่วยด้วยนะครับ เรื่องราวเนื้อข่าวเต็มๆเรื่องราวนี้ครับ ชายชาวจีนวัย สามสิบแปด ปีครับ นามสกุลจางครับ ซึ่งสำเร็จการศึกษามาจากมหาวิทยาลัยในปี สองพันแปด นะครับ ได้ย้ายไปอยู่ที่เมืองซีอานนะครับ และได้รู้จักกับชายคนหนึ่งครับ ที่มีนามสกุลจางเช่นเดียวกันครับ โดยชายคนนี้ครับ เปิดสถาบันชื่อนะครับ เจ๋อจงซูเหยียนนะครับ บนถนนไทหาเป่ยนะครับ และอ้างตนว่าเป็นมาจากตระกูลแพทย์จีนนะครับ เป็นทายาทของหลี่ซื่อเจินนะครับ โอ้โห และเมื่อปีที่แล้วนะครับ นายจางคนแรกนะครับ ป่วยเป็นมะเร็งช่องปากนะครับ แต่เชื่อคำแนะนำของเพื่อนและเลือกใช้ยาสมุนไพรจีนนะครับ แทนการรักษาแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ และไม่ได้ไปที่โรงพยาบาลครับ และผลสุดท้ายครับ เขาใช้เงินไปกว่า สี่แสนหยวนนะครับ ประมาณหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับ แต่โรคครับกลับไม่ดีขึ้น จนสูญเสียครึ่งหนึ่งของใบหน้าไปนะครับ เรื่องราวนี้ครับจากแผลเล็กๆครับสู่ฝันร้ายนะครับ เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม ครับ เขาพบแผลร้อนในในปากนะครับ และตรวจพบว่าเป็นก้อนเนื้องอกชนิดผสมนะครับ และได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งช่องปากนะครับ แพทย์แนะนำครับให้ทำการผ่าตัดรักษานะครับ ตอนนั้นอาการของเขามีเพียงก้อนเนื้อเล็กๆครับ บริเวณแก้มด้านขวานะครับ แต่เพื่อนของเขาครับกลับแนะนำว่าอย่าตรวจชิ้นเนื้อหรือทำการเจาะตรวจใดๆครับ เพราะจะยิ่งทำให้แย่ลงและผู้ป่วยนะครับ เชื่อในความกล่าวอ้างนั้นนะครับ บอกว่านะครับตระกูลแพทย์ของตนครับ สามารถรักษามะเร็งได้ด้วยยาจีน โดยไม่ทิ้งแผลรอยแผลเป็นนะครับ และเคยมีผู้ป่วยที่หายขาดแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อาการของนายจางก็แย่ลงเรื่อยๆนะครับ แผลมีขนาดเท่ากำปั้น กระดูกเชิงกรานเปิดออกจนพูดไม่ได้นะครับ โดยเรื่องนี้ครับเป็นการรักษาที่ศูนย์เปล่านะครับ พ่อของเขาเล่าว่านะครับ ลูกชายเริ่มกินยาสมุนไพรของเพื่อนตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โดยจ่ายค่ารักษาครั้งแรกนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน หยวนนะครับ หรือประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับ สำหรับยารักษาโรค สี่สิบสี่ วันนะครับ แต่กลับไม่ได้ผลนะครับ เขายังเชื่อว่าต้องกินต่อไปเพื่อขับของเสียออกจากร่างกายนะครับ จึงจ่ายเพิ่ม สองแสนแปดหมื่น หยวนครับ หรือประมาณ หนึ่งจุดสองหก ล้านบาทนะครับ และเรื่องราวนี้ครับ พ่อของเขาต้องนำบ้านครับไปจำนองเพื่อนำเงินมารักษาลูกชายนะครับ แต่พบว่าในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แผลที่แก้มของลูกชายครับ แตกออกครับ และมีน้ำซึมออกมานะครับ ต่อมาแผลลุกลามหนักจนนะครับนายจางนะครับ วงเล็บครับผู้จ่ายยาบอกให้ครอบครัวของผู้ป่วยครับ หาคนมาทำความสะอาดแผลเองนะครับ แล้วกลับไปอยู่บ้านที่เหอหนานโดยไม่ต้องบอกใครนะครับ ฮะ และเมื่อเขานะครับพาลูกชายไปโรงพยาบาลครับแพทย์บอกว่านะครับโรคมะเร็งครับถูกปล่อยให้ลุกลามเกินไปแล้วนะครับอาการนี่ร้ายแรงมากนะครับและเรื่องราวนี้สอนให้รู้ว่าความไว้วางใจที่แลกมาด้วยชีวิตนะครับและข้อความแชทเผยว่านะครับผู้ให้ยาสมุนไพรครับเคยขอผลตรวจสุขภาพและอ้างว่าสามารถช่วยหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้แต่ต้องจ่ายค่าสินบนทดแทนนะครับโดยจากนี้นะครับยาที่นายจางได้รับมีทั้งสมุนไพรครับการฝังเข็มน้ำโสมผงสามเจ็ดนะครับและผงเห็ดหลิงจือนะครับวิตามินซี บี หนึ่ง บี สอง และ บี สิบสอง นะครับ และในปัจจุบันครับนายจางครับที่เป็นมะเร็งนะครับได้เข้ารับการรักษาด้วยเคมีบำบัดที่โรงพยาบาลใน ซี อาร์ นะครับซึ่งเพิ่งจะเสร็จสิ้นคอร์สแรกนะครับในขณะนี้ต้องใช้สายอาหารช่วยประคับประคองชีวิตนะครับและได้เขียนข้อความบนกระดาษไว้ว่านะครับในตอนแรกมะเร็งยังไม่กระจายควบคุมได้ดีตอนนี้ลุกลามไปทั่วครึ่งหนึ่งของใบหน้าของฉันหายไปหมดแล้วนี่คือราคาของความไว้วางใจที่สูงเกินไปและในขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่หน่วยงานสาธารณสุขและตำรวจท้องถิ่นครับกำลังสืบสวนเรื่องนี้นะครับระหว่างการตรวจค้นครับเจ๋อจงซูเหยียนนะครับเจ้าที่พบยาจำนวนมากถูกเก็บไว้นะครับ โดยเรื่องราวนี้นะครับผู้ให้ยาสมุนไพรสารภาพว่านะครับไม่มีใบอนุญาตในการประกอบวิชาชีพแพทย์นะครับโดยปกติครับจะรักษาโรคทั่วไปให้กับคนรู้จักเท่านั้นในขณะนี้เขายอมรับที่จะเจรจาคืนเงินบางส่วนให้กับผู้ป่วยนะครับโอ้โหก็ควรนะครับเป็นอย่างไรบ้างกับ อี พี นี้นะครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่รักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับกระผม ขอบคุณฮะ